สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็ก หกหก ทุกคนนะคะ ชื่อฟัสลินดามะอารงค่ะ วันนี้นะคะอาสามาเป็นติวเตอร์ให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ คงได้เห็นแล้วก็ได้คุ้นหน้าคุ้นตากันบ้างเนาะ เพราะว่าเนื้อหาวันนี้นะเราดึงเราเราดึงเราดึงนะ <laughs> เราดึงตัวอย่างมาจากบูปินที่ทปอได้ลงไว้ก่อนสอบ TGAT เนาะอ่าเรื่องที่เราจะติวกันในวันนี้นะคะคือความหมาย เอ้ย ความสามารถทางภาษาค่ะ ความสามารถทางภาษา เริ่มกันเลยไหม เริ่มกันเลยเนาะอ่ะหัวข้อแรกนะคะ หัวข้อแรก เขาพูดถึงการสื่อความหมาย ซึ่งในที่นี้นะคะเขาสอบถามเรื่องความหมายแคบกว้างค่ะ ความหมายแคบกว้าง ถ้าใครเรียนหลักสูตรม.ปลายนะคะ ทุกคนเคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วแน่นอนนะคะ หรือบางคนลืมก็ไม่เป็นไรนะคะ เรามาทวนกันใหม่ได้เนาะะความหมายแคบกว้างนะคะคืออะไร เราจะไม่ลงลึกมากนะคะ เดี๋ยวขึ้นไม่ได้ ความหมายแคบกว้างนะคะ ถ้าถ้าถามเพื่อนๆว่าสุนัขกับสัตว์เนี่ย เพื่อนๆว่าคำไหนมันจะกว้างกว่ากัน สุนัขกับสัตว์ ตอบในใจง่ายๆมากเลยนะคะ ก็คือสัตว์ ถูกไหมคะ อ่า แล้วก็สิ่งที่แคบกว่าก็คือสุนัข ใช่ไหม อ่า เอาอีก ถ้าบอกว่าภาชนะกับคำว่าชาม ภาชนะ ชาม อันไหนดูกว้างกว่ากัน แน่นอนว่าเป็นภาชนะ ถูกไหมคะ ชามก็จะแคบกว่าใช่ไหมอ่า เพราะว่าภาชนะเนี่ยมันหมายถึงจานก็ได้ หมายถึงถ้วยก็ได้ หมายถึงถาดก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างง่ายๆเลยนะคะ ใครอยากลงลึกเนื้อหานะคะ ต้องไปดูอาจารย์ท่านอื่นนะคะ ไม่ก็อ่านหนังสือเพิ่ม อันนี้เรามาสรุปหลักการทำข้อสอบง่ายๆนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า ข้อใดมีความหมายแคบที่สุด คือพอเขาถามว่าแคบสุด ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของคำนามนะคะ แล้วก็มันจะมีคำที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน วางล้อเลียนกันนะคะ จะเห็นว่าข้อสอบแบบนี้เนี่ยคล้ายๆกับข้อสอบพวก โอ เน็ต หรือว่า A-Level ที่กำลังจะสอบนี่แหละค่ะ ก็จะเอาคำที่มาเทียบเทียงนะคะ ทุกคำเลย เพื่อจะเห็นว่ามีคำว่าเครื่องทั้งหมดเลยนะคะ เช่นเครื่องเงินนะคะ เครื่องสำอาง เครื่องจักสาน เครื่องเรือน เครื่องซักผ้านะคะ ทีนี้เรามาดูเครื่องเงิน เพื่อนๆนึกภาพเครื่องเงินนะคะ เครื่องเงินเนี่ยมันมีหลายชนิดถูกไหม มันสามารถเป็นได้ทั้งแหวนก็ได้ กำไลก็ได้ ฉะนั้นน่ะเครื่องเงินมันเป็นคำใหญ่ถูกไหม เอาง่ายๆก็คือคำนี้มันเป็นคำที่มีความหมายกว้าง ก็คือคำกว้างนั่นเอง ต่อมาเครื่องสำอางนะคะ เหมือนกันเลย ก็คือเป็นคำที่มีความหมายกว้างค่ะ เพราะว่าเครื่องสำอางเนี่ยเราจะนึกถึงแป้งนะคะ นึกถึงที่เขียนคิ้ว อายแชโดว์ อายไลเนอร์ มาสคาร่า บลาบลาบลา เยอะแยะตะแปะไปนะคะ เราจะเห็นกันได้ในทุกวันนี้นะคะ อ่า ต่อไปเครื่องจักสานค่ะ เครื่องจักสานเนี่ยไม่ได้แปลว่าจักรที่เป็นเครื่องเย็บผ้านะคะ จักรในที่นี้ก็คือไม่ได้เป็นจักรที่มีรอเรือค่ะ เครื่องจักสานหมายถึงอะไร เครื่องจักสานก็คือการที่เรานำวัสดุธรรมชาติบางอย่างนะคะ มาตอกให้แบน แล้วก็มาสานเป็นแผ่นๆค่ะ เช่น พวกเสื่อถูกไหมคะ พวกตะกร้ากระบุง พวกนี้ค่ะ ทีนี้เครื่องจักสาน ก็เป็นคำที่มีความหมายกว้างเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปนะคะ เครื่องเรือน เครื่องเรือนก็คือเครื่องใช้ในบ้านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ เก้าอี้ เตียง หรือว่าตู้ ฉะนั้นความหมายกว้าง เออ ฉะนั้น เครื่องเรือนนะคะ ก็เป็นความหมายกว้างเหมือนกันนะคะ แต่เวลาเราจะเจาะคำว่าเครื่องซักผ้าเนี่ย มันสามารถเจาะได้ว่าเครื่องซักผ้าถังเดียว สองถัง ฝาบน ฝาข้าง แล้วก็มันไม่สามารถเจาะแยกประเภทเครื่องซักผ้าได้เหมือนกับเครื่องเงิน เครื่องสำอาง เครื่องจักสาน แล้วก็เครื่องเรือนนะคะ แบบนี้แหละนะคะที่เรียกว่า คำ เอ่อ คำที่มีความหมายแคบกว่าค่ะ ถ้าถามว่าคำไหนที่ใช้แล้วเทียบเคียงกับสี่คำข้างบนนะคะ ก็ต้องใช้คำว่าเครื่องซักผ้าค่ะ เอ้ย <laughs> เครื่องซักผ้าเลยเหรอ ก็ต้องใช้คำว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ เพราะมันสามารถแยกประเภทได้อีกไงคะ เพราะว่ามันจะไม่ว่าจะเป็นอ่า เครื่องซักผ้า ตู้เย็น ทีวี เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะ ข้อนี้นะคะก็เลยตอบข้อห้าค่ะ เครื่องซักผ้า มีความหมายที่แคบที่สุดค่ะ พอได้ไหม อ่า <laughs> พอได้ไหมเอ่ย ได้แหละ เชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนเข้าใจนะคะ ว่าผ่านกันมาหมดแล้ว โอเค ต่อไปนะคะ ข้อที่สอง เรียกว่าความสามารถในการใช้ภาษาค่ะ ข้อนี้นะคะ เขายกตัวอย่างเรื่องการใช้ภาษาอย่างเป็นทางการนะคะ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วเนาะว่าเขาจะแบ่งการใช้ภาษาหลักๆเนี่ยประมาณห้าระดับ อันนี้ก็ลืมเหมือนกันนะคะ ถ้าผิดก็ทักท้วงได้นะ ข้อสอบเนี่ยมักจะวัดอยู่สามระดับค่ะ ก็คือทางการไม่เป็นทางการ แล้วก็ กึ่งทางการนะคะ และอีกสองระดับล่ะ คือมันจะมีระดับพิธีการนะคะ ซึ่งสูงส่งมากๆ ไม่แน่ใจว่าเขาจะเอามาวัดในข้อสอบหรือเปล่า เพราะว่าโอกาสใช้เนี่ยมันค่อนข้างจะน้อยนะ และอีกระดับหนึ่งคือภาษาที่ใช้พูดกันเองในกลุ่ม ก็คือระดับกันเองถูกไหม อ่า เรามาดูคำถามข้อนี้กันนะคะ ข้อสอบถามว่า ข้อใดเป็นภาษาทางการ วิธีหาคำตอบก็ง่ายๆเลยนะคะ ก็คือหาว่าคำไหนมันดูไม่เป็นทางการ ซึ่งภาษาที่ไม่เป็นทางการนะคะ มันก็จะติดภาษาพูดมาด้วยนะคะ จะติดภาษาพูดเข้ามา ส่วนภาษาทางการก็จะใช้คำภาษาวิชาการ เช่น เขียนหนังสือรายงาน เขียนตำราวิชาการนะคะ ก็จะเป็นภาษาเขียนมากกว่า ง่ายมากเลยนะคะ ข้อนี้ถ้าข้อไหนถามไม่เป็นทางการให้ตัดทางการออก โอเคนะ ข้อนี้ถามว่า ข้อใดใช้ภาษาอย่างเป็นทางการ ข้อหนึ่งนะคะ อ่า ข้อหนึ่งเป็นทางการไหม เช็คทีละอันนะ เช็คทีละอัน เพื่อนว่าสมาคมผู้ปกครองเนี่ยเป็นทางการไหมคะ สมาคมผู้ปกครอง ทางการเนาะ อ่า มอบให้แก่ มันก็ดูเป็นทางการเนาะ ทุนการศึกษาก็ทางการ นักเรียนเรียนดี เป็นประจำทุกปี ตอนนี้ไม่เห็นคำไหนเป็นภาษาไม่เป็นทางการนะคะ หรือว่าเป็นภาษาพูดเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ คิดว่าน่าจะตอบข้อหนึ่งด้วยซ้ำ แต่อย่าพึ่งนะคะ เราเราเรามาดูข้ออื่นก่อน ข้อสองนะคะ เขาใช้คำว่า การประชุมเชิงวิชาการ โอเค เพื่อนๆว่าทางการไหมคะ ทางการเนาะ ครั้งนี้ก็ทางการ ครั้งนี้ทางการ แต่คำนี้น่าสนใจค่ะ นับว่าประสบความสำเร็จ เอ่อ ถ้าถามว่า ถ้าเราตัดคำว่านับว่าเนี่ยทิ้ง ความหมายมันจะเปลี่ยนไหมคะ ถ้าตัดคำว่านับว่าทิ้ง ความหมายจะเปลี่ยนไหม ไม่เปลี่ยนเนาะ การประชุมเชิงวิชาการครั้งนี้ ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายทุกประการ นับว่ามันดูเป็นภาษาพูดมากกว่า เช่น เอ่อ สิ่งที่เกิดขึ้นนับว่าเป็น เอ่อ อะไรอย่างนี้นะคะ มันเป็นภาษาพูดมากกว่า ฉะนั้นขอสรุปเลยแล้วกันนะตรงนี้นะคะว่าไม่ใช่ภาษาทางการ อ่ะ ต่อไปเรามาดูข้อสามสิ ให้เวลาสามวิ <laughs> เพื่อนๆช่วยกวาดสายตา มีคำไหนที่สะดุดไหมนะคะ มีคำไหนที่สะดุดไหม มีคำไหนที่ดูไม่เป็นทางการไหม ข้อสี่ ข้อสี่เหรอ <coughs> พากัน อ่า พากันนะคะ พากัน มีอะไรอีก อย่างมากมาย คำว่าอย่างมากมายเนี่ย ก้ำกึ่งนะคะ ปกติถ้าภาษาเขียนเนี่ย เขาพูดว่าอย่างมาก พอไหม หรือว่าจำนวนมากเนาะ หรือถ้าเกิดทางการจริงเนี่ย เขาต้องเขียนตรงนี้ว่า นักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ด้วยนะ อ่า ใช่ใช่ เขาต้องเขียนตรงนี้ว่านักศึกษาคณะแพทยศาสตร์ด้วย ถูกไหม ทางการกว่าไหม มันจะทางการกว่า ใช่ อ่า ต่อไป <coughs> ข้อสี่ ข้อสี่นะ ภาษาพูด ภาษาพูดข้อสี่เนี่ย อันนี้เห็นชัดเลยนะคะ ก็คือยื่นมือ มันให้เห็นภาพเชิงคำพูดมากกว่า ใช่ไหม เออ นักการเมืองท้องถิ่น ยื่น ยื่นมือ ช่วยเหลือ ใช่ มันจะเห็นภาพเป็นภาษาพูดมากกว่า ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ อ่า ข้อนี้บรรดาค่ะ บรรดาเนี่ยค่อนข้างจะเป็นภาษาพูดนิดนึงนะคะ มันค่อนข้างที่จะเป็นภาษาภาษาพูดเลย ถ้าถามว่าเขียนได้ไหม นี่ว่าก้ำกึ่งเหมือนกันค่ะ หนูว่าก้ำกึ่งเหมือนกัน เราลบออกดีกว่าไหม <laughs> อ่า ต่อไปรวมตัวกัน รวมตัวกันนะคะ คำนี้เนี่ยก็คิดว่าเป็นภาษาพูดมากกว่า <coughs> พ่อค้าแม่ขาย อันนี้เป็นภาษาพูดชัดเจนเลยค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาทางการเนี่ย เขามักจะใช้คำว่า พ่อค้าแม่ค้านะคะ พ่อค้าแม่ขายมันดูเป็นภาษาพูดชัดเจนเลยค่ะ อ่าฮะ มีอยู่ข้อเดียวนะคะ ที่ใส่สะอาดกริบก็คือไม่มีภาษาพูดเลยนะคะ ก็คือข้อหนึ่ง สมาคมผู้ปกครองมอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนเรียนดีเป็นประจำทุกปีนะคะ โอเคไหม ไปต่อนะคะอ่าสำหรับความสามารถในการอ่านนะคะ ข้อสอบข้อนี้เนี่ยเขาบอกว่า ข้อความต่อไปนี้เหมาะสมที่จะเป็นบทสรุปของการบรรยายเรื่องใดนะคะอ่าอันนี้จะเป็นเรื่องของการพูดการบรรยายแล้วใช่ไหมคะ ข้อนี้เนี่ยก็จะเป็น บทความที่เขาสรุปก็คือจะปิดท้ายแล้วอะค่ะเอ่อเป็นบทที่ปิดท้ายรวมสาระสำคัญการบรรยายใช่ไหมคะ ที่จะทำให้มันสั้นกระชับแล้วก็ตรงประเด็นกับเนื้อเรื่องแล้วก็กับชื่อเรื่องด้วยนะคะ <coughs> ไหนเรามาดูสิ จงเคารพและเข้าใจในการดำรงอยู่ของแต่ละสังคม คำว่าแต่ละสังคมเนี่ยมันมีอยู่หลายกลุ่มนะคะ อยู่รวมกันอย่างนี้ <coughs> อยู่รวมกันเป็นกลุ่ม แต่ละสังคมมาอยู่รวมกันเป็นกลุ่ม สมมุติเราเป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เราเป็นหนึ่งในนั้นอ่ะเราต้องเคารพ แล้วเราเคารพอะไรล่ะ เคารพในกระบวนการคิดและตัดสินใจ แล้วเราจะพบความเป็นหนึ่งของแต่ละคน ความเป็นหนึ่งน่าจะหมายถึงความเป็นเอกลักษณ์หรือโดดเด่นมากกว่าค่ะ หรือบางคนเนี่ยอาจจะตีความว่าเป็นความเป็นหนึ่งเดียวกันใช่ไหม ซึ่งอันเนี้ยไม่ใช่ เพราะอะไรถึงรู้ว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้หมายถึงหลายคนแล้วมารวมใจกันเป็นหนึ่ง เขาขยายความด้านหลังนะคะ ดูนะ ไม้ทุกต้น ย่อมมียอดของมันเอง หมายความว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยมันมีจุดที่สูงสุดของตัวเอง มันมีจุดที่แบบเลิศของตัวเอง โดดเด่นของตัวเอง อะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งมันไม่ใช่ความเป็นหนึ่งเดียวกัน กลมเกลียวกัน แต่มันคือความเป็นเอก ความไม่เหมือนใครแล้วกันเนาะอะ พอเราพอดูได้ไหมว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นข้อไหน เนาะ น่าจะเป็นข้อไหนอะฮะ เพื่อนเห็นอะไรไหม เพื่อนเห็นอะไรที่พูดถึงการพัฒนาสังคมไหมคะ ข้อหนึ่ง การพัฒนาสังคม โอเค สังคมมันพอได้ แต่ว่าพัฒนานี่ไม่เจอนะ ข้อนี้ตัดทิ้งเลย เพราะว่าเขาไม่ได้พูดถึงการพัฒนา เขาพูดถึงการเคารพ แล้วก็การตัดสินใจของ แต่ละคนแต่ละกลุ่มนะคะ เราข้ามมาดูข้อสี่นะคะ ข้อสี่เนี่ยเขาบอกว่าศักยภาพของมนุษย์ คำว่าศักยภาพของมนุษย์เนี่ยคือความสามารถ คือมนุษย์เนี่ยมีความสามารถที่ เก่งได้ถึงไหน มนุษย์สามารถที่จะพัฒนาตนเอง สุด <laughs> โอ้ย มนุษย์นะคะ สามารถที่จะพัฒนาตนเองได้ถึงไหน ข้อนี้ก็ ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่าเขาพูดถึงการอยู่ร่วมกัน การเคารพกันนะคะ ส่วนข้อสามนะคะ เสรีภาพ แปลว่าคุณทำได้อย่างเสรี คุณทำอะไรก็ได้ตามใจคุณใช่ไหมอ่า ข้อนี้ก็ยังไม่ใช่นะคะ เพราะว่า ข้อนี้เขาเขาพูดถึงการที่เราต้องเคารพนะคะ ไม่ใช่การที่เราจะทำอะไรก็ได้ตามใจเรานะคะอ่าเรามาดูข้อห้าแล้วก็ข้อสองนะคะ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะก้ำกึ่งนะคะ แต่ข้อห้าเนี่ยเชื่อว่าเขาหลอกเรื่องความเป็นหนึ่งเดียว มันเป็นเรื่องของความโดดเด่นค่ะ ไม่ได้เป็นความที่แบบ สามัคคีรวมกันแล้วแบบเออมันมันจะประสบความสำเร็จ แต่มันคือความที่แบบเราต้องเคารพ เราต้องแบบ เอ่อเข้าใจการตัดการตัดสินใจ ต้องเคารพการตัดสินใจของแต่ละคน แล้วก็เราก็เอา เอ่อความคิดของแต่ละคนแต่ละกลุ่มเนี่ยมารวมกันแล้วมันก็จะประสบความสำเร็จนะคะอ่าข้อนี้นะคะก็เลยตอบข้อสองค่ะ การทำงานร่วมกัน <coughs> โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวอย่างข้อสอบที่ได้ยกมาสอนในวันนี้นะคะ มีงงหรือว่ามีสงสัยตรงไหนบ้างไหมคะ คือถ้าถ้าพูดผิดหรือว่า <laughs> พูดเร็วไปก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีรีบ <laughs> รีบไปนอนค่ะ ตอนนี้จะตีสองแล้วนะคะอ่าก็สำหรับเพื่อนๆมหกทุกคนนะคะที่ตอนนี้นะคะก็ให้ขอให้ทุกคนนะคะพยายามหาอ่านหนังสือมาอ่านนะคะทำโจทย์เยอะๆ เพราะว่าความฝันเนี่ยมันไม่เดินมาหาเรานะคะ เราต้องวิ่งไปหามันเอง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆมหกทุกคนนะคะ ขอให้ติดคณะที่หวังเนาะมีที่เรียนกันทุกคนนะคะก็วันนี้ก็จบ การติวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ